สนับสนุนโดยธนาคาร HSBC ธนาคารระดับโลกที่เข้าใจคุณ ที่กิฟฟารีนเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน โคโลซิโอกอล์ฟแฟชั่น
ความจริงที่เรานำมาให้ดูตัวอย่างผู้หญิงประเทศต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นประเทศที่มีปัญหาสงครามปัญหาฆ่ากันปัญหาความรุนแรงทั้งนั้นนะครับแต่ว่าการที่เขาทำสารคดีสั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เพื่อจะตอกย้ำครับว่า ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณอยู่ในประเทศที่มีการฆ่ากันอย่างนี้ความจงเกลียดจงชังกันหนักหน่วงอย่างนี้เนี่ยคุณจะทำตัวอย่างไร อย่างกรณีของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ถ้าใครตามข่าวมาจะรู้ถึงแม้จะไม่รู้รายละเอียดอย่างน้อยต้องรู้ว่าที่นั่นเนี่ย มีการฆ่ากันมีการถล่มกันมีการใช้ความรุนแรงต่อกันอย่างหนักหน่วงยิ่งครับ
ค่ะในช่วงปีคศ 1992 ถึง 1995 เป็นการสู้รบกันระหว่างชาวบอสเนียกับกองกำลังชาวเซิร์ฟนะคะซึ่งก็เชื่อกันว่าชาวเซิร์ฟเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์สาธารณรัฐยูโกสลาเวียค่ะซึ่งก็เป็นชาวเซิร์ฟส่วนใหญ่นะคะและการฆ่ากันตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปจำนวนมากเลยและในที่สุดนะคะเมื่อปีที่แล้วนี่เองบอสเนียเขาฟ้องร้องเอาผิดเซอร์เบียนะคะฟ้องร้องประเทศเลยในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมบอสเนีย
ครับ
ก็คือเป็นการฟ้องครั้งแรกเลยนะคะในโลกที่เป็นการฟ้องประเทศใดประเทศหนึ่งว่าสนับสนุนคนในประเทศเนี่ยให้มาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันบอสเนียเขาก็ฟ้องว่าเซอร์เบียและมอนเตเนโกรซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ติดกันเนี่ยพยายามจะทำลายชาวมุสลิมบอสเนียทั้งหมดค่ะแต่ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะศาลโลกก็ได้ตัดสินว่าเซอร์เบียไม่มีความผิดในกรณีดังกล่าวแต่ว่าระบุค่ะว่าเซอร์เบียเนี่ยล้มเหลวที่ไม่ช่วยป้องกันไม่ให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น
ครับ ในช่วงสงครามกลางเมือง3 ปีเต็มๆเนี่ยผู้หญิงบอสเนียเขาคาดกันครับตัวเลขทางการบอกว่าประมาณ 20,000 ถึง 50,000 คนเนี่ยที่ถูกข่มขืนโดยทหารชาวเซิร์ฟแล้วก็เชื่อกันว่ามีเด็กที่เป็นผลิตผลจากการถูกข่มขืนเป็นร้อยๆคนเนี่ยที่คลอดออกมา และปรากฏว่าแม่ทิ้ง สารคดีเรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจ ผู้หญิงบอสเนียได้ละเอียดและ จริงๆแล้วดูแล้วมีความสะเทือนใจมากทีเดียวครับ
มีแต่คนพูดว่าฉันกล้าหาญ
เราทุกคนต่างหากที่ควรพูดในสิ่งที่เห็นควร
ประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวี
Bosnia and Herzegovina is situated in the southeast of Europe.
นาตั้งอยู่ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรปเป็นประเทศที่มีความ
It has always been home to a diversity of cultures and religions.
หลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา
The war from 1992 to 1995
สงครามกลางเมืองในปี 2535 ถึง 2538 เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนจำนวนมาก
changed many lives. Between 20 and 50,000 women were raped.
ผู้หญิงประมาณ 20,000 ถึง 50,000 คน
Exact numbers are unknown, as many of them are afraid to speak out.
ถูกข่มขืน ส่วนใหญ่เหยื่อที่ถูกข่มขืนไม่กล้าที่จะออกมาพูดเรื่อง
Helplessness, fear, and shame are constant feelings for these women.
นี้ ความกลัว และความอับอาย คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเหล่านี้
Bosnian society didn't officially recognize them as war victims, so they didn't receive help and protection.
สังคมบอสเนียเองก็ไม่ได้มอง ว่าพวกเขาเป็นเหยื่อของสงคราม พวกเธอจึงไม่ได้รับความช่วยเหลือและการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม
ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่าฉันรู้สึกยังไง บางครั้งฉันรู้สึก ฉันคิดว่าตัวเองแย่มาก สกปรกมาก
บาคิราเฮซิก
Bakira Hasecic, a mother of two from Visegrad, was 39 when she was raped.
คุณ แม่ลูกสอง ถูกข่มขืนตอน เธออายุ 39 ปี เธอตัดสิน ใจที่จะออกมาเรียกร้องความเป็น
She decided to break silence and help others like her.
ธรรม และ ช่วยเหลือผู้หญิงคนอื่นๆ
She established the association
ที่ ประสบชะตากรรมเดียวกับเธอ เธอจัดตั้งสมาคม
Women Victims of War,
เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อจากสงคราม
which now has over 1,200 members. She has become a fighter for justice and dignity.
ซึ่งขณะนี้ มีสมาชิก แล้วกว่า 1,200 คน
ฉันไม่เกลียดคนที่ข่มขืนฉัน แค่อยากจะถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ฉันเพียงอยากจะให้ความเป็นธรรมและความจริงเป็นผู้ชนะ เป้าหมายของฉันคือ อยากให้อาชญากรสงครามทุกคนถูกดำเนินคดีในความผิดที่พวกเขาได้กระทำ
แม้กระทั่งตอนนี้เหยื่อหลายคนยังไม่กล้าพูดเรื่องนี้ เพราะกลัวว่าจะถูกครอบครัวและญาติพี่น้องรังเกียจ
ผู้หญิงบางคนบอกว่า ฉันจะไปให้การ ฉันจะไปศาล แต่ได้โปรดอย่าให้สามีและครอบครัวฉันรู้เด็ดขาด ถ้าสามีฉันรู้ เขาต้องทิ้งฉันไปแน่ๆ ถ้าลูกๆฉันรู้ มันจะทำลายชีวิตของพวกเขา
ผู้หญิงบางคนตั้งท้องจากการข่มขืน
พวกเธอพยายามหาทางว่าจะบอกลูกอย่างไรว่าพวกเขาเป็นผลผลิตจากการข่มขืน หลายๆคนจึงบอกลูกไปว่าพ่อของเขาตายไปแล้ว หรือไม่ก็พ่อได้ทิ้งพวกเขาไปแล้ว เด็กน้อยที่บริสุทธิ์กลับกลายเป็นการเตือนความทรงจำถึงสิ่งที่โหดร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของแม่
ผู้กำกับหญิงรุ่นใหม่ จัสมียา สบานิก ได้ถ่ายทอดเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจนี้ไว้ในภาพยนตร์เรื่อง ความลับของเอสมา ซึ่งได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในเทศกาลหนังเบอร์ลินครั้งที่ 56 เมื่อปี 2549 ภาพยนตร์ถ่ายทอดความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงที่ถูกข่มขืนคนหนึ่งที่ชื่อเอสมา กับซาร่าลูกสาววัย 14 ปี ที่เพิ่งจะรู้ความจริงว่า เธอเป็นผลผลิตจากการข่มขืน
สิ่งที่ทำให้ฉันสะเทือนใจมากที่สุด คือวิธีที่สังคมปฏิบัติต่อผู้หญิงที่ถูกข่มขืน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 20,000 คน พวกเธอไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากสังคมเลย พวกเธอเป็นคนชายขอบที่โดนปฏิเสธโดยสังคม
Rejected by all of us.
หนังเรื่องความลับของเฮสมาเป็นการสะท้อนความเป็นจริงที่พวกเราต้องเผชิญตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เรายินดีกับความสำเร็จของจัสมิยาและภูมิใจกับสิ่งที่เธอพูดตอนที่ขึ้นไปรับรางวัล
อาชญากรสงครามราโดวันคาราดิกและรัตโกมาลาดิกยังลอยนวลอยู่ในยุโรปและพวกเขายังไม่ถูกดำเนินคดีฐานเป็นผู้จัดแจงให้มีการข่มขืนผู้หญิง 20,000 คนในบอสเนีย หนังเรื่องความลับของเอสมาก็ทำให้ทุกคนหันมาใส่ใจกับเหยื่อที่ถูกข่มขืนอีกครั้ง เราสามารถรวบรวม 50,000 รายชื่อเพื่อยื่นขอให้มีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเหยื่อสงครามกลางเมืองและในที่สุดผู้หญิงที่ถูกข่มขืนก็จะได้รับการยอมรับในทางกฎหมายว่าพวกเขาคือเหยื่อสงครามกลางเมืองเช่นกัน
ตอนนี้ผู้หญิงที่ถูกข่มขืนจึงได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินและการรักษาพยาบาลจากรัฐ
หนังเรื่องนี้ทำให้สังคมตระหนักถึงความโหดร้ายที่เราได้เจอ
ผู้หญิงที่ประสบชะตากรรมแบบพวกเราควรจะลุกขึ้นมาเรียกร้องแล้วก็บอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกไม่ว่ากับใครก็ตาม
มาใกล้บ้านเราหน่อยครับปากีสถานนี่ทุกวันนี้ก็มีปัญหาวุ่นวายทางการเมืองที่ดูเหมือนว่า จะประกาศภาวะฉุกเฉินไหมประธานาธิบดีเพอร์เวสมูชาราฟนี่จะยอมแบ่งอำนาจกับอดีตศัตรูร้ายกาจไหมหรือว่าตัวเองจะหลุดออกไปด้วยแต่ว่าถ้ามองลงไปในแง่ของชาวบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงปากีสถานนี่เป็นเรื่องที่มีตัวอย่างเห็นความชอกช้ำที่จะต้องเจอกับแรงกดดันความไม่เป็นธรรมสังคมอย่างรุนแรงมากครับกรณีของมุกทามายนี่ชัดเจนเลย
ต้องพูดถึงบริบทของปากีสถานก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ค่ะอย่าว่าแต่เรื่องของการศึกษาหรือว่าเรื่องของคู่ครองเลยขนาดถ้าจะออกจากบ้านเนี่ยผู้หญิงต้องขออนุญาตผู้ชายที่อยู่ในบ้านก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของการทุบตีการเผาการสาดน้ำกรดเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของ สังคมที่ค่อนข้างจะปกติหรือแม้กระทั่งฆ่ากันในนามของการรักษาเกียรติของเผ่าของหมู่บ้านหรือว่าของตระกูลเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะตกเป็นเบี้ยล่างเสมอนะคะอย่างสถิติของปีที่แล้วผู้หญิงปากีสถานเนี่ยถูกข่มขืนประมาณ398รายด้วยกันและถูกข่มขืนหมู่นะคะ388คนด้วยกันค่ะและเรื่องของมุกตาไมเนี่ยเป็นเรื่องที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยเพราะว่าเป็นเรื่องสะเทือนขวัญจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2545 นะคะโดยที่น้องชายของผู้หญิงที่ชื่อมุกตาไมเนี่ยไปโดนกล่าวหานะคะว่าไปล่วงเกินผู้หญิงของอีกเผ่าหนึ่งหรือว่าของอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยทำให้ผู้ชายของหมู่บ้านนั้นเนี่ยไม่พอใจแล้วทำยังไงแทนที่จะไปแจ้งตำรวจขึ้นศาลก็ว่าไปก็เลยไปข่มขืนหมู่มุกตาไมค่ะแล้วเธอเนี่ย แทนที่จะเงียบในสังคมนี้เนี่ยจะเป็นสังคมที่ถ้าผู้หญิงโดนข่มขืน ก็เหมือนกับอีกหลาย ๆ สังคมแหละค่ะ มันเป็นเรื่องน่าอับอายเงียบดีกว่า อย่าให้สังคมรู้ครอบครัวก็เจ็บช้ำพอแล้วเนี่ยนะคะ แต่มุกตาใหม่ไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นค่ะ เลือกออกมาที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับผู้หญิงคนอื่น ๆ ด้วยในปากีสถานค่ะ รัฐธรรมนูญในปากีสถานระบุให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชาย แต่ในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ การทำร้ายผู้หญิงโดยอ้างการรักษาศักดิ์ศรียังมีอยู่มาก เดือนมิถุนายน 2545 เผ่ามาสตอยในแคว้นปัญจาบ ได้กล่าวหาอับดุลชาคูนวัย 14 ปี จากเผ่ากุจจา ในข้อหาล่วงเกินผู้หญิงจากเผ่ามาสตอย เผ่ามาสตอยจึงตอบโต้กลับด้วยการย่ำยีผู้หญิงจากครอบครัวชาคูน ในคืนนั้นชายติดอาวุธ 4 คนจากเผ่ามาสตอย ได้ร่วมกันข่มขืนมุกตาไมพี่สาวของชาคูน อับดุลจาทอย หัวหน้าหมู่บ้านได้ยินเรื่องนี้จากสภากาแฟ
ผมพูดว่าผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งได้ถูกล่วงเกิน เราต้องเคลื่อนไหวต่อต้านเรื่องนี้ และทุกคนก็เห็นด้วย
ด้วยการสนับสนุนจากชุมชนของเธอ มุกตาไมเข้าแจ้งความกับตำรวจ ในปากีสถาน หญิงที่ถูกข่มขืนมักจะปิดปากเงียบด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
เธอถูกกล่าวหาโดยสังคม โดยทนายจำเลยและโดยตำรวจ พวกเขาคิดว่าเธออาจจะเป็นผู้หญิงสำส่อนก็ได้
And when she goes to
และเวลาที่เธอไปศาล เรื่องเลวร้ายที่เธอเจอมักจะถูกนำเสนอผ่านสื่อ การที่ลูกสาวของพวกเขาถูกข่มขืนมันก็แย่พอแล้ว พวกเขาไม่ต้องการเผยแพร่มันอีก
ในตอนแรกเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ ฉันคิดอยากฆ่าตัวตาย
เรื่องของมุกตาไมทำให้ประชาชนโกรธแค้น องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนออกมาเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือมุกตาไม รัฐบาลให้เงินชดเชยแก่เธอและจับกุมผู้ต้องหา
คดีข่มขืนเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่รัฐบาลจะให้ความสำคัญและช่วยเหลือ ก็ต่อเมื่อคดีนั้นๆ เป็นคดีร้ายแรง และเป็นที่สนใจของประชาชน
มุกตาไม่เคยไปโรงเรียน ในหมู่บ้านของเธอไม่มีโรงเรียนเลย เธอจึงคิดสร้างโรงเรียนด้วยเงินชดเชยที่ได้รับ
การบริหารโรงเรียนเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงแรกๆ
มุกตาขายต่างหูของเธอและเย็บปักถักร้อยเพื่อหาเงินเข้าโรงเรียน องค์กร NGO เห็นความมุ่งมั่นนี้จึงได้ยื่นมือช่วยเหลือ เธอนำเงินที่ได้รับจากนานาประเทศมาสร้างโรงเรียนและศูนย์สวัสดิการเพื่อผู้หญิง และเธอยังได้ทำฟาร์มโคนมเพื่อสร้างรายได้ให้โรงเรียน และผู้หญิงในท้องถิ่นอีกด้วย
เมื่อก่อนผู้คนไม่ต้องการให้ผู้หญิงไปโรงเรียน ผู้หญิงไปไหนไม่ได้นอกจากไปทำงานในไร่
มุกตาไมได้ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์เพราะการก้าวออกมาของเธอทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์
เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งกล้าที่จะพูด ผู้หญิงคนอื่นๆก็จะทำตาม
ทุกวันนี้มีผู้หญิงมาให้มุกตาช่วย ชามิบีบีต้องการให้คนที่ฆ่าลูกชายของเธอถูกจับกุม ส่วนนัสรีนต้องหนีลุงของตัวเองที่จะฆ่าเธอโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัว
ผู้หญิงทุกคนที่เรียกร้องความเป็นธรรมเช่นนี้รวมถึงมุกตาต้องต่อสู้กับหลายๆอย่าง พวกเธอไม่เพียงต้องต่อสู้กับตัวบุคคลอย่างผู้ต้องหาแต่รวมถึงต่อสู้กับทัศนคติที่ฝังรากลึกในสังคม
ในปี 2548 ศาลสูงของลาฮอร์ตัดสินให้ผู้ต้องหา 5 ใน 6 คนพ้นผิด คดีนี้ยังค้างอยู่ที่ศาลสูงสุด
เมื่อศาลเริ่มจะให้ความยุติธรรมก็จะเป็นในลักษณะแบบทำเสียไม่ได้
ตอนนี้เวลาเราไปศาลตำรวจจะมายิ้มเยาะพร้อมกับพูดว่าผู้หญิงทุกคนพยายามจะเป็นมุกตาไม พวกเขาจะพูดถึงมุกตาไมในแง่ลบ
ผู้หญิงจะพูดก็ต่อเมื่อเธอต้องทำอย่างนั้นจริงๆ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เวลาไปไหนทุกๆคนก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันไม่คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะจางหายไป แม้คนผิดจะถูกลงโทษก็ตาม แต่อย่างน้อยที่สุดมันช่วยทำให้มีจิตใจที่สงบขึ้น
Punished or whatever, but at least it can give you some peace of